กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะวันนี้ขออนุญาตหมดแรงวันหนึ่งนะครับเนื่องจากเมื่อคืนผมดันไปขังตัวเองไว้ที่ที่ห้องเก็บของกว่าจะออกมาได้ก็ระบมกันเลยทีเดียวและสิ่งที่เราจะมาทำกันวันนี้นะครับก็คือการเล่นโบขาดที่ buff มาใหม่นะครับผม skill หนึ่งของนางน่ะเมื่อปั่นแล้วจะติด stun แล้วการโจมตีหลังจากนั้นจะเป็น True Damage นะครับผมดังนั้นวันนี้ผมจะไม่สนเจาะเกราะเลยจะเอา damage แบบเพียวๆเพียวๆแล้วก็ตัวบางเฉียบ
มันจะมีอินฟลูเอนเซอร์สักกี่คนที่ขังตัวเองไว้ในห้องเก็บของวะ
กูบอกแล้วผู้ชายคนนี้ขนาดประตูยังแต่ง
และเส้นรูนะครับผมผมจะเน้นไปที่พลังโจมตีเพียวๆเลยนะครับผมเจาะเกาะติดมานิดนึงแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่
เสียงอ่อนกันเลยทีเดียวเชียว
เมื่อคืนมันงัดจนแตกอะ
ประตู
มือ
แล้วใครมันจะไปตัดสรู้หรอฟะไอเราก็ไปห้องเก็บของเราก็ปิดประตูปั้งกันแมวมันตามเข้ามาพอขาจะออกบิดประตูครืด โอ้ Time to survival game
ก็ยังดีที่มันออกมาได้
บิดจนมือแตกอะ
ก็ถือว่าเก่งที่งัดประตูออกมาได้
เฮ้อกูโทรเรียกช่างติดอยู่สามสิบนาทีกูว่ากูไม่ไหวแล้วโทรเรียกช่างเลย
ฮะอ้าว
ไอเราก็สงสารช่างขี่มาถึงบ้านปุ๊บหน้าบ้านก็ล็อกช่างก็ต้องงัดประตูหน้าบ้านเข้ามาพองัดประตูหน้าบ้านเข้ามาเสร็จมาเจอไอ้นี่ขังตัวเองไว้ที่ห้องเก็บของโอ้ยช่างบอกทำอะไรลูกเอ้ย
และนี่ก็คือคนอภิภากาบยูทูบเบอร์สองแสน sub กับ How to ออกจากห้องเก็บของ
ช่องแต่งแต่งคอนเทนต์แต่งแต่งขนาดรุ่นบิดประตูยังแต่ง
และสำหรับใครต้องการจะซื้อลูกบิดประตูก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี ของลูกบิดประตูเท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกระเบงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และอย่าลืมใส่ Code ส่วนลดของเจ้าของช่องรับลูกบิดประตูแบบแต่งอีกหนึ่ง เอ เอ
แล้วสำหรับใครอยากรู้ว่าผมสิ้นหวังขนาดไหนเข้าไปที่หน้าช่องของผมและกดตรงโพสต์ชุมชนคุณจะเห็นความน่าสิ้นหวังของผมเป็นที่สุด
ดีนะที่ยังมี เอฟ ซี คอย
ให้กำลังใจ
ซ้ำเติม
นี่แหละ เอฟ ซี ช่องจ่างูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นล่ะ
มังกร
เฮ้ยมึงเป็นสายตำรวจแน่นอนมึงเป็นสายตำรวจแน่นอนสายตำรวจแบบนี้ตาตาแบบนี้สายตำรวจแน่นอน
เอ๊ะ โอ๊ย ตำรวจไงงะนี่ นี่ หลอนอะไรเนี่ยกูก็บอกกูเป็นมังกรโอ๊ยพูดแล้วสิ้นลมหายใจแป๊บเดียว
เฮ้ยมังกรจริงเว้ยสงสัยช่วงนี้ดื่มกาแฟตัวเองเยอะไปไอ้มึงสายตำรวจว่ามึงสายตำรวจแน่นอนเลยดูทรงแล้ว
เลี้ยวมา ว้าย เดี๋ยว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 ผมไม่ได้สายตำรวจพี่ผมไม่สายจิ้มโอ๊ยปาติเถอะ
นี่ไอ้เลี้ยวมาสองบวกสองเป็นเท่าไหร่
ฮะถามทำไมวะสองบวกสองก็เป็นสี่
ฮ่าฮ่ามึงเป็นสายตำรวจจะหนีไปไหนพวกสายตำรวจได้รังใจอ่ะไอ้บ๊ายบาย
จิ้มไหม กูกูไม่ใช่สาย กูไม่ใช่ เลี้ยวมาบอกกูผิดอะไรอ่ะเพี้ยน
เฮ้ยจะบอกอะไรให้น้ำพุกโดดเดาไอ้คนที่บวกสองบวกสองได้สี่เนี่ยมันคือสายตำรวจรวมมาทั้งคนที่ขังตัวเองไม่ได้ห้องเก็บของเนี่ยก็สายตำรวจ
มึงจะตอกย้ำกูเพื่อ
มันไม่ตอกอย่างอื่นก็บุญหัวมึงแล้วเพี้ยน
ไอ้ใครเนี่ยผม ไอ้นี่เป็นสายตำรวจแน่นอนเลยสายตำรวจไอ้พวกสายตำรวจไอ้พวกสายตำรวจ สายตำรวจไอ้ใครอยู่ในผม
เจอยู่เองค่ะ
เฮ้ยเจ๊ยุ้ยไม่ใช่สายตำรวจแต่มึงจะเป็นสายตำรวจไอ้ดูนี่ สายตำรวจ สายตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงบอกว่าเจยุ้ยไม่ใช่สายตำรวจวะ
ลายนั้นเดี๋ยวตำรวจเป็นสายให้มันด้วยซ้ำ
ควบรวมกิจการปอกุ้งเผาโอ้ไม่น่าล่ะกูเห็นโวขาดไปบ่อยๆกุ้งเหลือแต่ฟอยหาย
มีด่าแบบนี้พวกสายตำรวจแน่นอน
นี่เดี๋ยวนะเลี้ยวมาผิดอะไรอีกวะเนี่ย
กลับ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  กับพี่กับกับพี่กับกับพี่กับกับโอ้พี่กับกับ
ในป้อมเราเพื่อน ในป้อมกูเพื่อน เพื่อนนี่
บายบายพวกสายตำรวจ กูอยู่ในพุ่ม
เพื่อนวัวขาดมันอยู่ในพุ่ม
โลกสุดสวย อันแสนกว้างไกล
อันนั้นน่ะแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
เฮ้ยไอ้พวกสายตำรวจมีใครในพุ่มมาวะแกไอ้นี่แหละสายตำรวจแน่นอนสายตำรวจไอ้สายตำรวจมึงเป็นสายตำรวจสายตำรวจเออมึงเป็นสายตำรวจโอ้ยสายตำรวจ
โอ้ยเดี๋ยวว่าลำคาญไอ้หนึ่งค่ะดูไอ้นี่หนึ่งสายตำรวจกูจิ้มมันทั้งสองเลยดีไหมเนี่ยเอาเป็นว่าพยายามจะให้มันทั้งสองมาเจอกันเป็นดีสุดอะ
สายตำรวจ
เออเจยุ้ยครับช่วงนี้ขายอะไรเหรอครับ
อุ๊ยช่วงนี้นะเจ๊ไปกว้านซื้อปอกุ้งเผามาในร้านเนี่ยมีปูม้าด้วยนะ
อะไรนะมีอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้ม
มีอะไรนะเจ๊เจ๊มีอะไรนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวโบคัน อะไรของมึงเนี่ย
มีอะไรนะ
มึงตั้งสติ
มีอะไรมีอะไร
มึงตั้งสติ
ไอ้เมื่อกี้มีอะไรนะ มีอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ character โวขาดมันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะมันดูไม่ดี
อ้าวก็มันเป็นแบบนี้ไปแล้วเราจะเปลี่ยนไงวะ
ก็ให้มันดื่มแต่กาแฟกาแฟก็ดีดอยู่แบบเนี้ยดื่มอย่างอื่นบ้าง
โอเคงั้นเอานี่ไปโวขาด
เดี๋ยว ไอ้นี่คืออะไรวะ เฮ้ยขอลองสักนิดหน่อยแล้วกันด้วยเดี๋ยว
กูมีลางสังหรณ์ใจแปลกๆ
อะไรของมึงเนี่ยโอ๊ย
เอาสุดไม่เอาทรงเอาคนกูไม่เอาคลิป
มึงเอาอะไรให้มันดื่มเนี่ย
โอ้ยก็เครื่องดื่มทั่วไปเนี่ยเอ็มร้อยห้าสิบล้านเนี่ย
ร้อยห้าสิบล้านเลยเหรอ
เย้
ฮ่า
เอาสุดไม่เอาทรงเอาคนกูไม่เอาคลิป
เย้ฮ่าว้าวว้าวชีวิตดีๆที่ลงตัวเย้ฮ่า เย้ฮ่า ว้าวดีฮ่าเอาสุดไม่เอาทรงเอาคนก็ไม่จำเป็นต้องเอาคล
โหิ
ป
เอาสุดไม่เอาทรงเอาคนแถมลูกตะกั่ว
จะหนีไปไหนครับกลับมาคุยกันก่อนนะครับฟู
ไปแล้วเว้ย อ่ะงั้นก็ได้กลับมาก็ได้อ่ะ
อ๋อ
นี่ไงกลับมาแล้วไง
อ๋อจะกลับมาทำไมอะครับฟูเฮ้ย
อ่ะ กลับมาก็ว่ากูอีกอะไรเนี่ย
แอคเลยครับอัพแพดมาใหม่แอคเลยครับฟู
เออ
ฮิชปั๊บจิ้มเลยจิ้ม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 วัดเดี๋ยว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 
ว้า วเอาสุดไม่เอาทรงเอาคนไม่เอาคลิปยาฮู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นดิพี่ จิ้ม
สรรพคุณขวดนี้โดนสะกิดแล้วขึ้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ะเห็นรูปเสือเพ่นแปรด้านหลังฉลาก
เล็ก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เย้ ฮ่า
อะไรกันน่ะแรง
ว้าว เอาสุดไม่เอาทรงเอาคนไม่เอาคลิปเย้ฮ่าว้าว
แรง แรง จิ้ม จิ้มไปแล้ว
ว้าว เย้ฮ่า
ถามจริงกี่วันหมดฤทธิ์เนี่ย
เอาก็นี่ไง character ที่คุณพี่ต้องการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดดีอย่างเดียวเพียวๆเลยพี่จ๋า
โอ้ยอันนี้มันก็ดีดเกินมีอะไรทำให้เครื่องดื่มมันหมดฤทธิ์บ้างเนี่ย
มีคนเคยบอกไว้ว่าดื่มนมแล้วล้างสถานะ
มึงไปฟังจากไหนมาวะเนี่ย
อาโวขาลองดื่มนมดูเพื่อน
เย้ฮ่า แต่ เออ ใครอยู่ในพุ่มวะน่ะ
เขาได้ผลเฉย
โอ้ยดอกนี้ต้องขอบคุณเลยสตีฟ
สตีฟไหนวะ
มองไปก็รู้เลยตัวเหลี่ยมๆจิ้ม
โหกล้าคบคนเหลี่ยมได้ไงวะน่ะ
ไอ้สองเรื่องสายตำรวจแน่นอนจิ้มจิ้มแบบนี้เป็นพวกสายตำรวจแน่นอนเลยไอ้ใครเนี่ย
จิ้ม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 ให้ไปแล้วจิ้ม จิ้มจิ้ม กูได้ล้างแค้นแล้วเว้ย
เฮ้ยใครในพุ่มวะ
เดี๋ยวมาเองไอ้จิ้ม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 เลยโอ้ยเดี๋ยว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 โบขาดโบขาด
ฮะ กูกาไว้แล้วไอ้นี่อยู่ในพุ่มเป็นสายตำรวจแน่นอนเนี่ย
ว้าใครเนี่ยพวก
ฮะ
เออ
ใครเป็นสายตำรวจ
ไปละ
กูถามว่าใครเป็นสายตำรวจโบขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวโบขาด สายตำรวจ
โบขาดใจเย็น
สายตำรวจโอ้ โอ้ยคอ คอคอคนภาคคอเจ้าของช่อง นึกว่าคอตัวเองแกร่งขึ้นแล้วนะหลังจากภาคบ่อยๆเนี่ยแต่มาเจอตัวนี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เราก็ต้องใช้มุกนั้นสิวะ
อ่ะคราวนี้มามุกอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยช่องของเราเรามีมุกไว้แถเยอะแยะอาโวคารับไปน้ำผึ้งมะนาว
นะน้ำผึ้งมะนาวนะคนสิดม
มัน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 
อืมโอ้เย่
จะ work เหรอวะ
work ยังไงก็ work ระดับช่องเราแถแบบ easy อยู่แล้ว
โอ้ไม่นะตรงนั้นเป็นใครอ่ะใครในพุ่มโอ้เจยุ้ยในพุ่มใครเป็นสายตำรวจโอ้ ไม่นะใครเป็นสายตำรวจโอ้ใครในพุ่มใครทำอะไรที่ไหนยังไงอย่างไรเอ่ยโอ้อยากปีนเสาไฟฟ้า โอ้เจ็บเหลือเกินโอ้อดวินเป็นสายตำรวจโอ้ my god กูถามจริงช่องแบบนี้มาถึงสองแสนซับเหรอ
โอ้ยธรรมดาแหละแถคนดูบิดคนดูดิของถนัดช่องเรา
แต่แบบนี้มันไม่ดูน่าเกลียดไปหน่อยเหรอ
มึงจะเอาอะไรมาน่าเกลียดช่องเรามันไม่มีอะไรอยู่แล้วมันก็เลยไม่มีอะไรจะเสียไง
คนดูชอบช่องแบบเราได้ไงวะ
ธรรมดาแหละคนเราเจอเรื่องเครียดมาเยอะอยากเห็นคนปัญญาอ่อนเล่นเกมเขาก็กดติดตามไว้
อันนี้คือควรดีใจใช่ไหมอ่ะ
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นน่ะสายตำรวจหรือเปล่า
โคตรแถเลยนะเว้ย
ไม่แถไม่ใช่ช่องเราเพี้ยน
โอ้ไม่นะได้กลิ่นแปลกๆอ๋ออ๋ออืมอืมคนดูเป็นสายตำรวจ
แต่มันดูฝืนสุดๆไปเลยนะเว้ย
มันไม่มีอะไรฝืนไปกว่านี้แล้วทุกวันนี้มึงทำช่องได้ตังค์วันละร้อยสองร้อยมึงจะเอาอะไรอีก
นี่เรามาถึงจุดนี้กันแล้วจริงๆเหรอ
ไม่ต้องห่วงเพี้ยนถึงตอนนี้เราจะตกจำแต่เราจะกลับไปยืนบนนั้นอีกครั้งเพี้ยน
อืม
เราต้องไปด้วยกันเพี้ยน
เออ
จับมือกันไว้อย่าทิ้งกันอย่าหมดความหวังเพี้ยน
เออ อืม เออ
โอ้ไม่นะผมฆ่าไปเยอะมากและทำ damage ไปเยอะมากโอ้กูเป็นสายตำรวจ
แต่มันโคตรฝืนจริงๆเลยนะ
โอ้ยมันไม่มีอะไรฝืนไปกว่านี้แล้วตอนนี้มึงกับกูก็พยายามถ่วงเวลาให้มันถึงสิบนาทีอะ
แล้วมึงจะไปบอกทำไมวะ
โอ้ยมึงเชื่อเหรอคนดูเขาก็รู้เขาแค่ยอมหลับหูหลับตาให้ผ่านๆไป
และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดอะไรยังไงไปนะก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตามนั้นแหละครับคือเสียงหมดก่อนที่คลิปจะจบนะครับมันก็เลยดูฝืนๆไปนิดนึงแต่ระดับช่องเรามันแถได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังเจ็บมือแบบเจ็บมากด้วยจากการงัดประตูห้องเก็บของเมื่อคืนนะครับผมติดอยู่ประมาณ
ครึ่งชั่วโมง ก็คือถ่ายลงหลังจากงัดพยายามงัดไปได้สักพักแล้วแล้วกว่าจะออกมาได้ก็โอ้ถึงเตียงนอนเลยน้ำไม่ได้อาบนะครับผมได้ข่าวว่าแถวกรุงเทพกับปริมณฑลนี่ฝนตกหนักใช่ไหมก็อย่าลืมรักษาดูแลสุขภาพนะครับผมและอย่าลืมพกร่มไปด้วยนะเผื่อวันไหนฝนตกเอาเป็นว่ารักและเป็นห่วงทุกคนมากมายนะครับผมมีอะไรอยากจะระบงระบายก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะครับผมรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายนะจ๊ะจะอยู่คอยแถแบบนี้ไปเรื่อยๆนะบ๊ายบาย